กราบสวัสดีทุกคนวันนี้ผมกาย BIOS LAB มาแบบสบายๆวันนี้นะ ไม่ได้มารีวิวแต่มา unbox แต่ก็รีวิวนั่นแหละนะอย่าเพิ่งปิดคลิปถ้าใครเข้ามาดูรีวิวก็เดี๋ยวรีวิวให้ฟังให้ชมกันเดี๋ยว unbox ไปด้วยเพราะว่าคลิปนี้สบายๆนะไม่ได้อยู่กับ gaming monitor แต่อย่างใดแต่อยู่กับมอนิเตอร์ที่ครอบคลุมจักรวาลในราคาเนี่ยแสนถูกใครกำลังมองหาจอแสนถูกแล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะดูเลยคลิปนี้ไม่ควรพลาดมา unbox ไปพร้อมๆกันหลายๆคนก็ห่างหายกันไปนานนะกับคลิป unbox อย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น insert มากกว่า รีวิวกันก่อนตัวนี้เป็น Samsung Monitor Essential S3 27 นิ้วนี่ ใหม่ๆแกะกล่องไม่มีสปอนเซอร์อย่างใดรีวิวด้วยความจริงใจหลายๆคนถามว่าคัตเตอร์ที่พี่ใช้เนี่ยของอะไรครับ ถามทำไมอะดีโวดเจออย่างแรกเลยขารูปตัววีนะคล้ายๆกันดั้มเหมือนกันนะดูดิ แล้วก็ขาจอเมื่อกี้ฐานจอนี่เจอขาจอตัวจิ๋ว อุปกรณ์สายไฟต่างๆรวมถึงการติดตั้งแล้วก็คู่มือต่างๆตัวถัดมาก็จะเป็นจอแล้วเดี๋ยวขอยกออก มาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการประกอบจอนะเป็นวิทยาทานนะก็ประกอบในกล่องได้เลยนะมันก็มีโฟมนุ่มๆรองอยู่แล้วแต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันไปด้วยนะเพราะว่าเราเหงาในส่วนของจอเนี่ยก็อย่าเพิ่งลอกมันออกนะก็อย่าลืมที่จะเอาอะไรมาลองหน้าจอจะได้ไม่เป็นรอยเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปหลายคลิปเรื่องของ QC ต่างๆเนี่ยแพคเกจจิ้งเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยคุณดูดิแทนที่จอเนี่ยจะมีพลาสติกนะเป็นฟิล์มลอกมาให้นะไม่มีนะด้านหน้าจอแต่ว่ามีดูดิมีทำไมไอ้ตรงเนี้ยไอ้ซัมซุงเนี่ยมีคุมมาให้แค่นี้ดูดิ ทำเพื่ออะไรเนี่ยแทนที่จะกันรอยในอุปกรณ์ต่างๆนะซัมซุงไม่เข้ากูแล้วเนี่ยประกอบกันดีกว่านะตัวนี้สามารถใส่ VESA mount ได้ด้วยแขนจับจอประกอบกันไปเลยนี่มันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะมันอยู่ด้านใต้ก็เสียบเข้าไป ขันน็อต2ตัวน็อตที่ให้มาเนี่ยไม่มีอะไรด้วยหายหล่นหายไปเลยใครทำน็อตหายเนี่ยเท่ากับว่าคุณต้องไปซื้อขาจับจอ บ้าซื้อน็อตก็พอใครที่อยากได้ insert ก็บอกแล้วกันนะหรือว่าใครที่อยากดูตอนประกอบเสร็จรีวิวแล้วก็กอข้ามไปได้เลย
สำหรับขั้นตอนนี้นะ ประกอบเป็นแล้วเก่งแล้วไง ใช่ไหมล่ะลูกเพจเราหรือว่าผู้ติดตามเราเก่งอยู่แล้วไงประกอบเป็นอยู่แล้วไม่ต้องดูคู่มือก็ได้คู่มือโยนทิ้งเลย
มาในส่วนของฐานเนี่ยฐานจอเนี่ยห่อพลาสติกมาให้อย่างดีเยี่ยม ดู detail กันก่อนดู detail กันก่อนนี่มีการลื่นด้วยนะเห็นปะ การลื่นหลายจุดเลยการใส่ก็ง่ายๆใส่สวมเข้าไปได้เลยแล้วก็ขันน็อตไปเลยมาดูหน้าจอกันดีกว่าทุกคนเสร็จแล้วนี่ ดูของแถมกันก่อนในส่วนของสายไฟเนี่ยเป็นอะแดปเตอร์ตัวจิ๋วเนี่ยเท่า power bank อันเล็กนิดเดียวเองนะต่อเข้าไปในจอได้เลยแล้วก็มีเสียบปลั๊กอีกทีก็คือชุดหนึ่งแบบนี้แล้วก็จะมีสาย HDMI มาให้นะแล้วก็จะมีคู่มือต่างๆนะการรับประกันต่างๆดูในส่วนของจอดีกว่าหลายๆคนอยากจะดูจอกันแล้วก็จอนี้เป็น Samsung Essential S3 27 นิ้วซึ่งบอกเลยว่า S3 เนี่ยออกมาหลายไซส์หลายขนาดไม่ว่าจะเป็น22 นิ้ว 24 นิ้วแล้วก็ 27 นิ้วนะดูของดีไซน์กันก่อนสายตัวนี้ก็จะเป็นสีดำล้วนแทบจะไม่มีดีไซน์เลยไม่เหมือนแบบพวก Odyssey ที่เป็น G ต่างๆพวกนั้นก็จะเป็นซีรีส์ของเกมเมอร์เนี่ยก็จะเป็นดำๆแล้วก็จะมีลายเส้นๆแบบนี้นะ ในส่วนของนี้ก็ข้างบนเนี่ยจะบางกว่าข้างล่างข้างล่างจะมีเครื่องมี panel ใหญ่ๆแบบนี้ตัวนี้ก็ไว้ใส่ wall mount ได้นะขันน็อต4ตัวแล้วก็จะมีปุ่ม power เปิดปิดสวิตช์อยู่ตรงนี้นะเป็นแบบจอยสติ๊กสามารถปรับได้360เลย กดจิ้มได้ด้วยนะ Port เชื่อมต่อก็จะมี HDMI แล้วก็จะมี DVI นะ DVI เนี่ยไม่ได้มีมานานมากแล้วสำหรับจอมอนิเตอร์เนี่ยก็ยังใช้ DVI อยู่นะแล้วก็จะมีสาย AC นะเชื่อมต่อไฟเลี้ยงต่างๆตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูล ต่างๆมีบาร์โค้ดมีการรับประกันต่างๆนั่นเองในส่วนของฐานเนี่ยตัวนี้ไม่ได้เป็นยางนะรุ่นส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นยางไว้เก็บสายไฟไว้ลอดสายไฟต่างๆเนี่ยขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ลงหายไปเลยนะใต้โต๊ะไม่สามารถปรับสูงต่ำก้มเงยซ้ายขวาอะไรได้เลยนะเป็นจอแบบยังไงอย่างนั้นนะเป็นจอ fix อยู่แล้วนะ fix ขนาดมาแบบนี้คลิปนี้ถอดสมองดูใครกำลังกินข้าวขอให้กินให้อร่อยด้วยนะก่อนที่เราจะไปเปิดจอแล้วก็ดู setting ต่างๆเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆมาครับต่อปลั๊กเรียบร้อยเป็นไง สบายๆนะสำหรับคลิปนี้ก็หยิบ iPad ขึ้นมาทำไมอะนี่ไงอ่านสเปคไปพร้อมกันเลยไงคลิปนี้ไม่มีสคริปต์นะดูกันไปพร้อมๆกันอย่างแรกเลยเนี่ยดีไซน์แบบไร้ขอบอ่ะดูเลยว่าไร้ขอบจริงหรือเปล่าก็ไร้ขอบนะสำหรับขอบ3ด้านก็คือซ้ายขวาบนไร้ขอบจริงมาในส่วนของ3ไซส์3ขนาดไม่ว่าจะเป็น22นิ้ว27นิ้วแล้วก็24นิ้วทำไมไม่เรียงให้มันน้อยไปมากนะก็ไม่รู้เหมือนกันราคาเนี่ย range ตั้งแต่ 3,000 ถึง 4,000 ไปปลายนะแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดตัวนี้เป็น27นิ้วราคาหน้าเว็บเนี่ยมีโปรโมชั่นอยู่ไปจัดกันได้ 4,000 ต้นๆ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ IPS panel โอ้โห โคตรดีอ่ะ คือตอนแรกนึกว่าจะเป็น VA นะ เราพูดไปเยอะสำหรับข้อเสียสำหรับ VA ตัวนี้ได้เป็น IPS panel ใครที่ชอบทำงานดูหนังฟังเพลงเล่นเกมแบบครบเครื่องครบครันเนี่ย IPS panel เนี่ยตอบโจทย์มากๆก่อนที่คุณจะกระโดดข้ามไปแบบพวก OLED อะไรต่างๆ นานานะ ที่สำคัญตัวนี้รองรับ AMD FreeSync เล่นเกมได้การ์ดจอ AMD สามารถ sync กันได้นะ ก็ลดอาการฉีกขาดของภาพนะทำให้ภาพเนี่ยดูรื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้มากับ Refresh Rate 75 Hz นะ Response Time เนี่ยอาจจะเยอะไปนิดนึง ไม่เหมาะกับเกมเมอร์นะ อยู่ที่ 5 millisec นั่นเอง ตัวนี้เป็นจอแบบทรงตรงนะ เป็น Wide Screen ตัวนี้มีการเพิ่มประสิทธิภาพของการเล่นเกมที่เหนือขึ้นไปอีกขั้นสำหรับการเปิดปิดของ game mode ได้ อ้าว เอาเข้าไปดิ game mode เนี่ยสามารถ on กับ off ได้นั่นเองก็ทำให้ภาพเนี่ยดูชัดดูสดแล้วก็สมจริงมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเปิด game mode ไว้เวลาเล่นเกม นั่นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของการถนอมสายตาแล้วก็เทคโนโลยีลดการสั่นไหวของภาพ ไม่ว่าจะเป็น Eye Safe Mode หรือว่า Flicker Free ตอบโจทย์ทุกๆสายไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้มี Eco Save Plus ด้วยนะ ถ้าคุณเปิดโหมดนี้ไว้เนี่ย จะช่วยประหยัดพลังงานก็คือลดอัตราค่าไฟอะพูดกันง่ายๆนะ 10%เลยสำหรับการเปิดโหมดนี้ได้ แต่ว่าก็จะไป drop สเปคในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงเรื่องของสีต่างๆนะ สเปคคร่าวๆโดยรวมเนี่ยค่า contrast ของสีอยู่ที่ 1,000 ต่อ 1 อัตราส่วนเนี่ยอยู่ที่ 16 ต่อ 9 แล้วก็ brightness อยู่ที่ 250 นั่นเองนะ ไม่มีลำโพงมาให้แต่อย่างใดนะ มาครับ มาดูในส่วนของการปรับ setting กันบ้างดีกว่าว่าปรับ setting ยากหรือง่าย กดข้างหลังอย่างแรกกดข้างหลังก่อน ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นซอสไม่ว่าจะเป็น Port เชื่อมต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น HDMI DVI ก็เลือกเอานะ เข้ามาก็จะเจอโหมดของ Picture Mode ก็จะเจอกับคำว่า Custom หรือว่า Standard Cinema โอ้ Dynamic Contrast ก็สามารถปรับได้นะ สามารถปรับได้เยอะมากๆ นึกว่าจะมีแค่โหมด Standard แล้วก็ Custom นะ ก็ถือว่าให้มาเยอะเพียงพอมากๆนะ Brightness ก็อย่างที่บอกไปได้ถึง 250 nits ตอนนี้ปรับอยู่ที่ 100%ก็สามารถปรับลดได้นะ ก็ความสว่างของท่านก็จะลดลงไปค่า contrast ใครชอบ contrast เยอะก็ปรับได้ ใครชอบ contrast น้อยๆก็ปรับได้นะ color ก็ปรับได้ไม่ว่าจะเป็น RGB แสงต่างๆ ถ้าปรับไม่ตรงเนี่ยก็ไปจูนได้ หรือใครจะใช้เครื่องปรับก็ได้นะ Eye Safe Mode เนี่ยตอนนี้ปิดอยู่นะ ในส่วนถัดมาก็จะเป็น On Screen Display นะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Language Display Time ต่างๆนะ System ก็บอกในส่วนของต่างๆว่า FreeSync ปิดอยู่ นะ Eco Save นะปิดอยู่แล้วก็ในส่วนต่างๆนั่นแหละก็รายละเอียดต่างๆนะการรับประกันหรือว่าเรื่องของการ support การดูแลหรือว่าข้อมูลต่างๆก็สามารถกดได้ที่เมนูนี้นั่นเองมาเป็นยังไงบ้างมาดูข้อดีข้อเสียบ้างดีกว่าโอ้คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์อีกแล้วพูดข้อเสียได้เต็มที่นะ สบายๆมาดูข้อดีกันก่อนขอข้อดีอย่างแรกเลยข้อดีอย่างแรกเลยตัวนี้เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดมากๆแล้วก็บอกเลยว่าราคาเนี่ยเหมาะสมมากๆนะราคาดีมีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกแล้วก็รวมถึงสเปคที่ได้ IPS Panel 75 Hz กับ 27 นิ้วแบบนี้ราคาดีแบบนี้ซึ่งบอกเลยนี่คือข้อดี นะสำหรับคุณได้แบรนด์ Samsung IPS Panel แล้วก็ครอบคลุมจักรวาลข้อดีอย่างที่2ตัวนี้เป็นจอตรงนะใครที่ไม่ชอบจอโค้งนะอาจจะหงุดหงิดนะจอตรงจอขอบบางก็บางจริงๆนะไร้ขอบแล้วก็ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะมินิมอลออกไปทางมินิมอลนะข้อดีอย่างหนึ่งก็คือติดตั้งง่ายพกพาง่ายนะย้ายที่ง่ายแล้วก็อะแดปเตอร์เนี่ยแยกออกมาไม่ได้อยู่ในหลังเครื่องก็ถ้า power เสียจริงๆเนี่ยก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้ไม่ต้องแงะเครื่องไม่ต้องแงะ panel ต่างๆก็สามารถ service ได้ง่ายๆนั่นเองนะมาดูในส่วนข้อเสียหน่อยข้อเสียเนี่ยอาจจะมีเยอะไปบ้างนะแต่ว่าอาจจะ weight กับข้อดีกันไปแล้วกันนะข้อเสียเพราะว่าสปอนเซอร์ไม่เข้านี่ข้อเสียจัดเต็มหมดแล้วนะอย่างแรกเลยจอเนี่ยไม่ได้ให้ตัวแผ่นกันรอยมานะถ้าเกิดการติดตั้งการยกต่างๆเนี่ยหรือว่าการที่พร้อมใช้เนี่ยก็ควรจะมีลอกฟิล์มออกนิดนึงนะนี่คือข้อเสียอย่างแรกข้อเสียอย่างที่2มันไม่สามารถที่จะปรับองศาใดๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นการปรับสูงต่ำก้มเงยหรือว่าเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยปรับไม่ได้นะก็อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงแต่ว่าถ้าใครมีพื้นที่จำกัดเนี่ยนี่คือข้อเสียแต่ถ้าใครมีพื้นที่โต๊ะกว้างๆเนี่ยก็สามารถโยกย้ายได้การจัดเก็บสายไฟก็ทำได้ไม่ดีนักนะก็ครึ่งๆกลางๆเพราะว่ามีที่จัดเก็บสายไฟแค่คล้องเดียวถือว่าแทบจะไม่ได้จัดเก็บเลยแหละก็แค่คล้องไว้ให้มันเรียบร้อยเฉยๆนั่นเองการเล่นเกมต่างๆเนี่ยไหนๆก็มี game mode มาให้แล้วเกมเมอร์ก็ชอบกันอยู่นะสาย Display Port ก็ควรจะมี Display Port มาให้ก็ไม่รู้จะให้สาย DVI มาทำไมก็อาจจะเป็นคอมรุ่นเก่านะแต่ว่าให้ HDMI มาให้ก็หยวนๆกันไปโอเค จบกันไปแล้วกับการรีวิวแบบไม่อวยสำหรับจอ Samsung S3 Essential 27 นิ้วแบบนี้ใครที่ชอบหรือว่ามีข้อดีที่อยากจะบอกมีข้อเสียที่อยากจะบอกใช้งานอยู่ใช้งานจริงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันมาได้เวลาเพื่อนๆมาดูหรือว่าใครกำลังตัดสินใจซื้ออยู่เนี่ยช่วงนี้เนี่ยแฟนเพจหรือว่าเพื่อนๆเราเนี่ยติดตามมากับช่องนี้เพราะว่าจอเลยนะหลายๆคนอยากให้รีวิวจอนู้นอยากรีวิวจอนี้อยากได้ข้อดีข้อเสียเนี่ยเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์เนี่ยก็ขอบคุณมากเพราะว่าเป็นข้อมูลที่ดีฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดจอใหม่ๆคลิปใหม่ๆคอนเทนต์ดีๆนะ community เราเริ่มโตแล้วขอเสียงปรบมือให้ก่อนกับ community BIOS LAB ทุกท่านนะก็สปอนเซอร์จะได้ลงเยอะๆแต่เขาคงไม่ลงเท่าไหร่นะเราพูดข้อเสียเขาเยอะนะ ไม่เป็นไรหรอกเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสั้นๆแบบนี้ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะอย่าลืมที่จะกดไลค์ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ